สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Chapper Story Channel
เย้ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เซ็นทรัลศรีราชา
ใช่แล้ววันนี้เรามาเที่ยวกันที่นี่เลยค่ะเซ็นทรัลศรีราชานะคะ และเราก็บังเอิญมาเจอนี่เลยงานอะไร ข้างหลังคือรูปอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อขนาดใหญ่เลยค่ะ
ผีเสื้อปลอมด้วยไปดูกัน
เอาล่ะค่ะ ไปเลย
โอ้ โอ้มีผีเสื้อนี้ด้วย
ไหน ว้าว
อุ้ยผีเสื้ออะไรเนี่ย
อันนี้เขามีโชว์ผีเสื้อด้วยนะ ดูดิเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันมีปีกแค่นี้อ่ะ
ลอง
หรือมันขาด
ไม่รู้ว่า
ดูผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อต่างๆนะคะ เขาก็มีมาโชว์ภายในงานด้วย
เดี๋ยวแม่อันนี้คือผีเสื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะครับ
ลองไปถาม
กรีน อะไรสักอย่าง นิทรรศการแบบว่าผีเสื้อเขาก็จะมาไว้ในนี้
แม่จ๋าฝากขวดน้ำหน่อย
นะครับอ่ะไปไปดูกันต่อ ที่นี่เขามีอะไรบ้างครับน้องแชปเปอร์
แม่พากัน
อันนี้เป็นทางเข้า เอ่อ ชมผีเสื้อ นะคะ
ทางเข้า
เวลาเข้าชมผีเสื้อคือนี่เลยแชปเปอร์ดู สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม จำกัดเข้าชมเจ็ดคน ต่อครั้งห้ามจับหรือสัมผัสเด็ดขาด นี่ค่ะเป็นทางเข้าสองชั้นนะคะทุกคน
แม่ผีเสื้อเยอะมาก หาผีเสื้อ
ว้าว มีผีเสื้อจริงอยู่ในนี้
แม่ผีเสื้ออะไรอ่ะ
ห้ามจับ เขาบอกห้ามจับนะ
เสื้ออะไรอ่ะ
อันไหน อุ้ย อุ้ยน้องน่ารักจัง ดูดิ
จริงได้ ไหนผีเสื้อของใคร
ผีเสื้อ ผีเสื้อจริง นี่ไง นี่ก็มี นี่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 
โอ้
ว้าว เขาไม่หนีด้วยนะ
ยาย นั้นทางออกหรือเปล่าอ้าว
อ้าว อันนี้ทางเข้า รู้ทางออก อ้าว เราเข้าผิดทาง <laughs> เราเข้าผิดทาง <laughs> เอาไป ออกออก ไปดูสัตว์อย่างอื่นกัน ผีเสื้อเต็มเลยทุกคน โห อาย อันนี้คือเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ให้น้องๆมาระบายสี ตรงนั้นคืออะไรอ่ะแชปเปอร์
โอ้ยอะไรคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืนมีลำตัวอ้วนสั้น มีขนปกคลุมมาก และเป็นเส้นยาว ออกหากินเวลากลางคืน บินมาเล่นแสงไฟมีมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ชนิด ซึ่งเป็นผีเสื้อที่มีอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน เห็นปะ ก็คือยังไม่ถึงเดือนเลย เนี่ย มันอยู่ในดักแด้นั่นน่ะ
ไหนอะดักแด้
นั่นน่ะ เห็นไหมในดักแด้นะ มันยังไม่ออกมาเลย ห้ามจับ
นี่อะไร
ห้ามสัมผัสนะ อุ๊ย แมงมุม
แมงมุม
มันคือแมงมุม
จริงเหรอ
เออ
ไหนอะ
เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยแมงมุมเนี่ย
ไม่เห็นจะเห็นได้ไงเรา
สูงเลย ก็ดูเตี้ยๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ใยแมงมุมเต็มเลยเนี่ย
อุ้ยจริงด้วยยายแมงมุมเต็มเลย
เออ เขาสร้างรัง นี่แมงป่อง
แมงป่อง
อืม มีแมงป่อง
โอ้แมงป่องตัวนี้ทำอะไรอยู่อะ
น่ากลัวนะต่อยตายแล้วเนี่ย ต่อยเราตายเลยนะ <laughs> ดูน้องตัวนี้ดิ
ตลกอะ
<laughs> น่ารักนะ เขาขาวสะอาดเชียว ขาวจั๊วะเลยอ่ะแชปไปดูนกตัวนู้นนี่ ว่าครับหนูไปดูตัวนู้น น่ารักไหม
น่ารักอะ
<laughs> น่ารักจังเลย โอ้ยร้องเก่งด้วย ร้องเก่งด้วย <laughs> ร้องเก่งด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> ฉันดูดิ <laughs> เงียนหัวมาเงียนหัวมา อ่ะแล้วมีอะไรอีก
เมื่อกี้มันบอกบอกว่าให้ดูกันเนี่ย
<laughs> อ่ะน้องกระต่าย นี่น้องกระต่าย
โอ้มีตัวหนึ่งกินหญ้าอยู่
ไหนอ้าว <laughs> หัวอยู่ฝั่งนี้ อุ้ยเขานอนอยู่
ฮะ
เขาหลับอยู่ เขาหลับอยู่
อ๋อลำอยู่
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
จริงด้วยตัว
ตัวนี้ก็น่ารักนี่
อุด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 
ไหน ตัวนี้คืออะไร ตัวต่อไปคืออะไร
อุดอุด
เรียกว่า นี่นี่ตัวนี้คืออะไร
อุดอุด
อุดอุด อุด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 น้องหมูน่ารัก น้องหมูแคะไปดิไปซื้ออาหารเลี้ยงน้องหน่อยไปถามพี่เขาสิ ป้อนอาหารยี่สิบบาท สามชุดห้าสิบ
ใช่ครับ
เอาสามชุดเลยครับ
อ่าเหยียบไปแล้วนี่ป้อนหมูนี่ป้อนกระต่าย
อ่า อันนี้ป้อนหมู นี่ป้อนกระต่าย
ใช่ครับ
อยากให้ตัวนั้นอะ
ดูนี่
ตัวกลางอะ
ให้น้องดิ
เอา ตัวนี้ตอน
อุ้ย โอ้ย ตั้งตั้งขวดหน่อยดิลูก นอนนอนนมมันไม่ออก เออ ตั้งขวดหน่อย
ขอกินตัว
เออ อ่ะอ่ะตัวไหน อ่ะให้ตัวไหน อ่ะแบ่งแบ่งให้น้องเท่าเท่ากัน เอาน้องหิวแล้ว เอาขวดนมไปใกล้ๆไม่ต้องกลัว ตั้งตั้งขวดนมหน่อย เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ลงไง หมดยัง
ยัง
อีกนิดนึง เอา
มันก็ให้ตัวกลางละกัน
เอาตัวไหนก็ได้ <laughs>
หมดแล้วว่า
เอออ่ะหมดแล้วไปคืนพี่เขา แล้วก็หยิบอันใหม่มา อ่ะหยิบนี่อันใหม่ อ่ะขวดเอานมอีกขวดนึงก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีกถ้วยนึงเอาของกระต่าย
เรากำลังไปเลี้ยงกระต่ายกันเลย
ไปเลี้ยงกระต่ายรองเท้าหลุด <laughs> ก็เราไปเลี้ยงกระต่ายกันแล้วอ่ะไป
อันนี้เหมือน
อ่า น้องกินไหมนะ น้องเห็นไหมนะ
เย็น
นู่นเขากำลังไปมุงตรงนั้นอยู่ นู่น นู่น
กระต่าย
อ่ะน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว
ไปหมดเลย
<laughs> อ่ะดูเอาเอาน้องตีกันแล้วเอา
ไก่
ไก่ อ่าให้ไก่อุ้ยอุ้ยน้องกระโดดใส่แล้วชัปเปอร์ ต่ำๆหน่อยลูกต่ำๆหน่อย น่ารักอ่ะ ดูไก่ดิทุกคน ไก่น่ารักมากเหมือนน้องหมาน้องแมวเลยอะขนน่ะ ดูดิน้องชัปเปอร์น้องกินใหญ่เลยเหรอ <laughs>
ตัวขาว
อ๋ออ่าให้ตัวดำดิตัวดำเขาอยากกินนะให้เขากินดิลูก
มันกินไปแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไร ให้เขากิน
ตัวนั้นทำไมน่ารักจังอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนั้นอ่ะ
อ๋อ เอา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  เอา เอา
โอ้โหตัวดำแยกกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> นี่น้องลุมใหญ่เลยแชปเปอร์
ผมชอบกินแครอท
<laughs> เขาก็กินผักไง
ทำไมมัน
ดูดิ ดูดิ น่ารักจัง อุ้ยกินใหญ่เลยทุกคน กินใหญ่เลยอ่ะ พ่อคะ <laughs> เนี่ยน้องมารอเนี่ยน้องมารออยู่
กินละ เทเลยไหม
เออน่ารักอ่ะ
เทเลยไหมแม่
เออเออเทให้น้องไงอ่ะ อ้าวหมดแล้วล่วงหมดแล้ว นี่น้องนกกิน
แม่ถึงถึงครึ่งบอกนะ
ฮะ
ถึงครึ่งบอก
ยังยังไม่ถึงครึ่งเลยนิดเดียวเองให้น้องกินน้องนกตัวเขียวเขาจะกินอาหารเม็ดเล็ก ดูสิน่ารัก น่ารัก
ครึ่งยัง
อย่างเดี๋ยวหนูจะไปให้ตัวแดงใช่ไหม
ใช่
โอเค
ทำไมตามันตึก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 เดียวแล้วนะ
<laughs> เขาตาโตนะ
เออ
ดูดิ กินใหญ่อ่ะตัวเขียวมั้งตัวเขียวเรียกแล้วตัวเขียวเรียกแล้วเขากินกันไม่ทันน่ะเดี๋ยวเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วอยากกินมั่งอยากกินมั่ง สวยจังเลยน่ารักที่สุดอ่ะ
อ่ะเหลือแม่หนึ่ง
อ่ะเหลือเม็ดนึงให้น้องเหลือเม็ดนึงให้น้อง
หมดแล้ว
โอเคหมดแล้ว วิ่งเอาเอาถ้วยไปคืน ตะบวยไปคืน โอเคค่ะบรรยากาศงานก็อย่างนี้เลยค่ะ อยู่ในเซ็นทรัลศรีราชานะคะทุกคน
อยากให้อาหารอาหารไก่อีกอ่ะ
อะไรนะ
อยากให้อาหารไก่
<laughs> พอแล้วลูก
อยากอ่ะ
<laughs> นี่ก็จะให้นี่เวลาเขาเขาให้นะเขาให้ไม่เลิกอะชัปเปอร์อะเขาให้ไม่เลิกอ่ะโอเค วันนี้ก็ให้อาหารน้องๆเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แต่อยากให้อาหารไก่อีกอ่ะ
<laughs> พอแล้วลูกเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเอาละครับใครชอบคลิปนี้
อยากให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย